ฮะ
ป้าไม่ไปเอามาใหม่
อ๋อลืม ได้มาแล้วเหรอ เดี๋ยวป้าไปเอากลางวันก่อน มาดูน้องเล็กทำงานค่ะทุกคนค่ะ วันนี้อาไทยไม่มา
ไทยนอนอยู่บ้าน
อาไทยบ้าน
ดูย่า
วันนี้ให้คนงานพ่นยาค่ะ พี่น้องค่ะ ดูน้องเล็กดิ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ใช่ไหมเล็ก เข้าสวนทุเรียนคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศแดด แดดออกแต่เช้าเลย อันนู้นเป็นไงเหลืองๆไงเล็ก
อะไรป้า
อันนู้นนะใบ ใบใหม่หรือว่าใบอะไรมัน หรือใบอ่อนแล้วมันแก่
ใบใบจะร่วง
ฮะ
เฮ้ยใบใบอ่อนป่ะ
ใบอ่อนมันเพลาดอะดิ เนี่ยมันจะออก ออกยอดอีกแล้ว ให้มันออกพอดีเลย ชุดนี้มันออก วันนี้ลูกไม่มาค่ะ พี่น้องคะคนงาน วันนี้มาแต่แม่มา
ไทยมอสเนี่ย
ฮะ
สิงัด
เงียบเหรอ เงียบก็คุยกับต้นทุเรียนไงป้ายังคุยกับย่ากับอะไรไปเห็นไหมน่ะ คุยกับหมากับไก่ไปเลย
ป้าเมียนมาคุย
ฮะ
กับเป็นนูไม่มีมามีแต่อาไทย
<laughs> นี่ไงอีผามนี่ไง เนี่ยอีผามอ่ะ ป้านั่งหน่อยก็ไม่ได้แพนด้ามันขอหนม
ไทยจะไหน
ขอกินหนมอย่างเดียว เนี่ยเหลืออีกกี่แถวหนึ่งสองสามสี่แถว เหลืออีกสี่แถวค่ะพี่น้องคะป่านี่เหลือสี่แถว
ตัวน่า
ตกกระบอกงามัน
เหมือนป้าอีกแล้วป้าก็หา วันนั้นก็หามาต้นมะละกอก็ทำตะไคร้หาย วันนั้นก็ทำหมวกหาย ยังงงกับตัวเองเรามาวันนั้น
โอ้ ดักทางนี้
<laughs> เล็ก ขนาดยังไม่แก่นะเนี่ย ว่าแต่ป้าลืม เอาข้าวโพดมาให้อาไทยค่ะ ทุกคนค่ะไทยไม่มาวันนี้ ข้าวโพดต้มป้าแก้วไปบ้านแหลมมาเมื่อวาน ไปถึงต้นทุเรียนแล้วหาตะไคร้จะตัด อ้าวตะไคร้หายอีกหาตำโคนก็ไม่มี ไปหานู่นอยู่ต้นมะละกอนู่นเฉย วันนั้นก็หาหมวก อู้จะบ้าตาย ลืมแก่มาแล้วก็หลงหลงลืมลืมเป็นไงมั่งวี ฮะ อันนั้นเอ็งคีบให้ป้าเลยนะกิ่งตั้งนะบีปลายปลาย นี่นี่นี่ <coughs> ปลาย เออปลายบนเอาออก ปลายมันอ่ะเออคีบเลย ไม่ต้องเอามาที่มันตั้งขึ้นอย่างนั้น เออ นั่นแหละ แล้วแขนงเล็กเองเอาไว้ทำไมซ้อนบนหัวเองอะข้างบนหัว ไม่ไม่ตรงเนี้ยกิ่งนี่ ที่แขนงออก บนหัวกิ่งที่สาม นี่นี่นี่ เห็นไหมแขนงกิ่งที่สามนับขึ้นไป ไม่ใช่ตรงมือเองอะ อ่าข้างบนอีก อ่าบนอีก เออแล้วแขนงมันน่ะเองสอนเออนั่นแหละเอาออก ไม่เอาอย่างนั้นน่ะมันซ้อนกันนั่นแหละ ไม่ต้องเอามัน เอาไว้มันก็ไอ้นี่ ถ้ามันตั้งขึ้นอย่างงู้นน่ะเองก็คีบปลายกิ่งเลยเห็นไหมคีบให้มันแตกชี้ขึ้นอย่างงู้นน่ะ ที่มันไม่ได้เอาปลายกิ่งออกอ่ะ นี่แหละค่ะทำงาน ทำงานอยู่อยู่บนที่สูงค่ะทุกคนค่ะ ไม่ใช่บนเขานะคะบนต้นทุเรียน ตะไคร้เองคมๆดีดี เองตัดก็ได้เอาตะไคร้ขีบแก๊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 บ
แกะหมด
เออเนี่ยอย่างเงี้ยยายเหือนมันยังไม่ได้ตัดปลายกิ่งเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ขีบให้ป้าเลย ปลายยอดมัน
อันนั้นคือแกะเขา
เออตัวอันไหนที่มันยังไม่ได้ตัดนี่แหละเออนะตัดเลย เออให้มันแตกออก อันไหนที่มันตัดแล้วก็ปล่อยมัน โอ้แดดค่ะพี่น้องค่ะซ้ำนี่ละพี่น้องป้าแก้วสิไปเฮ็ดเวียกต่อค่ะ